ส่งงานนะครับผมนี่คันสุดท้ายนะครับ ก็ สาม เอ็ม นะครับ สองสี่ศูนย์ นะครับ ก็จัดการติดตั้งชุดข้ออ่อนสปริงนะครับ พร้อม หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียสูตรสำหรับรถหกสูบใหญ่หนึ่งลูกนะครับ ไส้สามนิ้วครึ่งนะครับ แป๊บสามนิ้วครึ่งนะครับข้ออ่อนสปริงก็จะเป็นงานตัวสั้นนะครับ นะครับ เปรี้ยนะครับ แล้วก็เดินแป๊บช่องนี้ให้ใหม่นะครับ อันเก่ามันเป็น งูเหลือมนะครับ อันนี้เราก็ทำงานตรงไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเป็นงูเหลือมนะฮะ พร้อมกับเดินท่อนหางเป็นเลสให้นะครับ ก็เป็นชุดน้ำแปนถอดได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดินหลบบังฝุ่นให้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาช่องนี้นะครับ เนียนๆนะครับ พร้อมปลายแฝดสามสี่นิ้วงอปากนะครับ ตัวนี้เป็นงานตัวหนานะครับ เนียนกริปนะครับ ขายึดท่อก็ใช้เป็นเหล็กแป๊บอย่างหนานะครับ นะฮะ ไม่มีเชื่อมกระสีนะครับ ออกครบทุกรูนะครับผมสามรู ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ถ้ามันดังกันไว้รู้